ทำไมเราถึงพูดจาดีกับทุกคน แต่ไม่เคยพูดดีกับพ่อแม่ เชื่อว่าหลายคนที่กำลังฟังอยู่ อาจจะรู้สึกโดนใจกับหัวข้อนี้ หรือบางคนอาจจะกำลังส่ายหน้า แต่ลองฟังดูนะคะว่า ตัวเราเองเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า เคยสังเกตไหมคะว่า เวลาเราอยู่นอกบ้าน เราจะพูดจาสุภาพ ยิ้มแย้มกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงาน คนแปลกหน้าในร้านกาแฟ หรือแม้แต่พนักงานเสิร์ฟที่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรก แต่พอเรากลับมาถึงบ้าน เรากลับพูดจาห้วนๆ บางครั้งถึงขั้นพูดไม่ดีกับพ่อแม่ของเรา คนที่รักเรามากที่สุดในโลกใบนี้ ฉันเคยถามตัวเองว่า ทำไมเราถึงทำแบบนี้ ทำไมเราถึงเก็บความอดทน ความใจเย็น และคำพูดดีๆ ไว้ให้กับคนอื่น แต่กลับทิ้งอารมณ์เสีย และคำพูดที่ไม่ดี ไว้ให้กับคนที่รักเรามากที่สุด มีเพื่อนของฉันหลายคนเคยเล่าให้ฟังว่า พวกเขาเหนื่อยมาทั้งวันจากที่ทำงาน ต้องยิ้มทั้งวัน ต้องพูดจาดีกับทุกคน แต่พอกลับมาถึงบ้าน ก็รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อย และระบายความเครียดออกมา บางครั้งก็พูดจาไม่ดีกับพ่อแม่โดยไม่ได้ตั้งใจ ทำไมเราถึงดีกับคนอื่น แต่กลับพูดไม่ดีกับพ่อแม่ อาจจะเป็นเหตุผลข้อที่1 เรารู้ว่าเขาจะให้อภัยเราเสมอ หากเราพูดไม่ดีกับหัวหน้า กับเพื่อนร่วมงาน หรือกับเพื่อนสนิท เราอาจจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่ไม่ดี เช่นการถูกตำหนิหรือเสียมิตรภาพ แต่กับพ่อแม่เราไม่กลัว เพราะเรารู้ว่าพ่อแม่จะยอมรับและให้อภัยเราเสมอ นี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราเผลอลดความใส่ใจลงไปโดยไม่รู้ตัว เหตุผลที่2 ความเคยชินที่กลายเป็นนิสัย การพูดจาไม่ดีกับพ่อแม่อาจไม่ได้เกิดจากความตั้งใจเสมอไป แต่เป็นเพราะเราเคยชินกับการเห็นพ่อแม่เป็นคนที่เข้าใจเราเสมอ เราจึงไม่คิดว่าคำพูดของเราจะส่งผลกระทบใดๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พ่อแม่ก็มีความรู้สึกเหมือนเรา พวกท่านอาจไม่แสดงออก แต่ภายในใจพวกท่านก็เจ็บปวดเหมือนกัน การคาดหวังที่สูงเกินไป บางครั้งเราอาจคาดหวังว่าพ่อแม่จะต้องเข้าใจเราในทุกเรื่อง หรือต้องสนับสนุนเราในทุกๆทาง แต่เมื่อความคาดหวังนั้นไม่เป็นไปตามที่เราคิด เราอาจรู้สึกโกรธหรือหงุดหงิด และแสดงอารมณ์นั้นออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่ความเป็นจริงก็คือ พ่อแม่ของเราไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เวลาของพวกท่านมีจำกัด ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่เล่าให้ฟังว่าเขาเพิ่งสูญเสียคุณแม่ไป และสิ่งที่เขาเสียใจมากที่สุดคือ เขาไม่เคยบอกคุณแม่ว่ารักท่านมากแค่ไหน เขาไม่เคยพูดจาดีๆกับท่านเท่าที่ควร เขาคิดว่าท่านจะอยู่กับเขาไปอีกนาน แต่ความจริงไม่ได้เป็นแบบนั้น เรื่องนี้ทำให้ฉันคิดได้ว่า บางครั้งเราแสดงความรักและความเคารพต่อคนอื่นมากกว่าคนในครอบครัวของเราเอง เราใช้เวลาและพลังงานเพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนที่เพิ่งรู้จัก แต่กลับละเลยคนที่เคียงข้างเรามาตลอด ลองนึกดูนะคะ ถ้าเราพูดกับเพื่อนร่วมงาน หรือกับเพื่อนสนิทแบบเดียวกับที่เราพูดกับพ่อแม่ เรายังจะมีงานทำอยู่ไหม เราจะมีเพื่อนคบไหม หรือถ้าเราพูดกับพ่อแม่ดีๆ แบบเดียวกับที่เราพูดกับคนอื่น ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันจะดีขึ้นแค่ไหน มีคำพูดเก่าแก่ที่ว่า คนเราแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา เมื่ออยู่กับคนที่เรารัก แต่ฉันคิดว่าเราควรแสดงตัวตนที่ดีที่สุดของเราให้กับคนที่เรารักต่างหาก แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้อย่างไร ฉันมีข้อคิดเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ ข้อที่ 1 เริ่มจากการสังเกตตัวเอง สังเกตว่าเราพูดกับพ่อแม่อย่างไร เทียบกับการที่เราพูดกับคนอื่น ข้อที่ 2 ลองนึกว่าพ่อแม่เป็นคนแปลกหน้า บางครั้งการลองนึกว่าพ่อแม่เป็นแขกที่มาเยี่ยมเราที่บ้าน อาจทำให้เราพูดจาสุภาพและให้เกียรติท่านมากขึ้น ข้อ 3 ฝึกพูดคำขอบคุณและขอโทษ เวลาที่พ่อแม่ทำอะไรให้เรา แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น ทำอาหารให้กิน หรือซักผ้าให้ ลองพูดคำว่าขอบคุณให้มากขึ้น แต่เมื่อถ้าเราทำผิดก็อย่าลืมพูดคำว่าขอโทษ ข้อที่ 4 ตั้งใจฟัง บางครั้งเราฟังคนอื่นด้วยความตั้งใจมากกว่าพ่อแม่ของเราเสียอีก ลองหยุดเล่นโทรศัพท์และหันมาฟังท่านบ้าง เราอาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากประสบการณ์ของท่าน ข้อที่ 5 การแสดงความรักไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นการกระทำด้วย อาจจะเป็นการกอด การช่วยทำงานบ้าน หรือแม้แต่การใช้เวลาอยู่ด้วยกันโดยไม่มีสิ่งรบกวน ฉันยังจำได้ว่ามีคนแก่คนหนึ่งที่เคยบอกฉันว่าลูกๆทุกคนจะเสียใจเมื่อพ่อแม่จากไป แต่คนที่เสียใจมากที่สุดคือคนที่ไม่ได้บอกรักพ่อแม่ตอนที่ยังมีโอกาส เรื่องนี้ทำให้ฉันคิดได้ว่าเราไม่ควรรอให้ถึงวันนั้น เราควรแสดงความรักและความเคารพต่อพ่อแม่ของเราทุกวันเหมือนกับที่เราปฏิบัติต่อคนอื่น สุดท้ายแล้วพ่อแม่ไม่เคยเรียกร้องให้เราพูดจาดีกับเขา แต่คุณเคยคิดไหมว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่มีโอกาสพูดจาดีกับเขาอีกเลย เราจะรู้สึกอย่างไร แล้วคุณล่ะพูดจาดีกับพ่อแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ลองคอมเมนต์มาแชร์ให้ฟังหน่อยนะคะ คนเรามักพูดจาดีกับทุกคน ยกเว้นคนที่รักเราที่สุด ขอบคุณที่รับฟังค่ะ